การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอวชิรบารมี ยินดีต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินโครงการสำนักงานสีเขียว Green Office ทุกท่านค่ะ หมวดที่ 1 การกำหนดนโยบายการวางแผนการดำเนินงานและการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง มีการกำหนดบริบทองค์กรและขอบเขตของการจัดการสิ่งแวดล้อมในสำนักงาน มีการกำหนดขอบเขตพื้นที่ของสำนักงาน มีการกำหนดขอบเขตกิจกรรมของสำนักงาน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอวชิรบารมี มีพื้นที่ทั้งหมด 8,768 ตารางเมตร แบ่งเป็นพื้นที่ในการขอรับรอง 3,856 ตารางเมตร ประกอบด้วย อาคารสำนักงาน อาคารแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้อง ป้อมยาม จุดรวมพล ลานจอดรถ ห้องน้ำคนพิการ จุดพักขยะ พื้นที่ขอยกเว้น จำนวน 4,912 ตารางเมตร ได้แก่คลังเก็บมิเตอร์ คลังเก็บอุปกรณ์สำรอง และบ้านพักพนักงาน มีจำนวนพนักงาน ลูกจ้าง ผู้ปฏิบัติงานภายในสำนักงานทั้งหมดที่เข้าร่วมโครงการสำนักงานสีเขียว จำนวน 32 ราย มีการกำหนดนโยบายสิ่งแวดล้อมโดยท่านผู้ว่าการ คุณศุภชัยเอกอุ่น เป็นมาตรฐานในการดำเนินงาน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอวชิรบารมี มีการขับเคลื่อนนโยบายโครงการสำนักงานสีเขียว เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์โดยให้พนักงาน ลูกจ้างรับทราบและถือปฏิบัติ เพื่อส่งเสริมให้สำนักงานใช้ทรัพยากรและพลังงานอย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพ มีการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดี มีการกำหนดแผนการดำเนินงานสำนักงานสีเขียวที่ครอบคลุมทั้ง 6 หมวด พร้อมทั้งมีการรายงานผลตามแผนการดำเนินงาน การกำหนดเป้าหมายและตัวชี้วัดในการใช้ทรัพยากร ดังนี้ การใช้ไฟฟ้าลดลงไม่น้อยกว่า 5% ของปีพุทธศักราช 2564 การใช้น้ำมันเชื้อเพลิงลดลง 2% จากปีพุทธศักราช 2564 การใช้น้ำลดลง 2% จากปีพุทธศักราช 2564 การใช้กระดาษลดลง 10% จากปีพุทธศักราช 2564 ปริมาณก๊าซเรือนกระจกลดลง 3% จากปีพุทธศักราช 2564 และปริมาณของเสียสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ไม่น้อยกว่า 45% ของปริมาณของเสียที่เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2565 มีการแต่งตั้งคณะทำงานด้านสิ่งแวดล้อม โดยมีนายเกียรติศักดิ์ไม้หอม ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาอำเภอวชิรบารมี เป็นประธานที่ปรึกษาโครงการสำนักงานสีเขียว มีนายธงชัยจงทอง หัวหน้าแผนกก่อสร้างและปฏิบัติการ เป็นประธานโครงการสำนักงานสีเขียว มีการระบุประเด็นปัญหาสิ่งแวดล้อม โดยรวบรวมจากกิจกรรมที่เกิดขึ้นภายในสำนักงานของแต่ละแผนก สรุปประเด็นปัญหาที่มีนัยสำคัญระดับสูง 2 ลำดับ คือ 1. ปัญหาขยะจากเศษใบไม้ 2. ปัญหาจากมูลนก ซึ่งคณะทำงานก็ได้ประสานสรุปแนวทางเพื่อแก้ไข เพื่อให้ครอบคลุมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น มีการรวบรวมกฎหมายและข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องไว้ทั้งหมด 8 หมวด อีกทั้งมีการประเมินความสอดคล้องของกฎหมาย โดยผู้ที่ได้รับมอบหมายอย่างน้อยปีละ 2 ครั้ง จากการเก็บข้อมูลปริมาณก๊าซเรือนกระจกพบว่า ในเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2565 มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจก 28,940.31 กิโลคาร์บอน ลดลง 12.47% ซึ่งอยู่ในเป้าหมายที่กำหนดไว้ ซึ่งจากการเก็บข้อมูลก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมต่างๆ ภายในสำนักงานพบว่า ประเภทที่ 2 ค่าพลังงานไฟฟ้า มีการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุด คิดเป็น 67.17% รองลงมาคือประเภทที่ 1 ปริมาณการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง คิดเป็น 28.77% และสุดท้ายคือประเภทที่ 3 คิดเป็น 4.06% ซึ่งเกิดจากปริมาณการใช้กระดาษ น้ำประปา และขยะของเสีย จากการรวบรวมประเด็นปัญหาสิ่งแวดล้อม ที่ประชุมมีมติให้นำขยะจากเศษใบไม้ใบหญ้า ไปจัดทำโครงการโดมิเนียมปุ๋ยหมัก เพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด โดยใช้สูตรปุ๋ยหมักอินทรีย์จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อจัดทำโครงการในครั้งนี้ มีการประชุมทบทวนฝ่ายบริหารของโครงการสำนักงานสีเขียว เพื่อติดตามผลการดำเนินงานของโครงการปีละ 2 ครั้ง หมวดที่ 2 การสื่อสารและสร้างจิตสำนึก การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาอำเภอวชิรบารมี ได้มีการจัดอบรมให้ความรู้แก่บุคคลภายใน ได้แก่ พนักงาน ลูกจ้าง แม่บ้าน และรปภ. โดยมีผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้นจำนวน 32 คน นอกจากนี้ยังมีการประชาสัมพันธ์ให้กับพนักงานและผู้เกี่ยวข้องได้รับทราบข้อมูลในหลากหลายช่องทาง ทั้งป้ายบอร์ดประชาสัมพันธ์ กลุ่มไลน์ Green Office มีช่องทางในการรับข้อเสนอแนะจำนวน 4 ช่องทาง ได้แก่ กล่องรับฟังข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะ ไลน์กลุ่ม Green Office และการเสนอแนะด้วยตนเอง หมวดที่ 3 การใช้ทรัพยากรและพลังงานปีพุทธศักราช 2565 มีการรณรงค์การใช้น้ำตามมาตรการรดน้ำต้นไม้เป็นเวลา การนำน้ำทิ้งจากแอร์มารดน้ำต้นไม้ มีการเปลี่ยนหลอดไฟเป็น LED เพื่อประหยัดพลังงาน เปิดปิดแอร์ตามเวลาที่กำหนด และตั้งอุณหภูมิที่ 25 องศา เปิดมู่ลี่ให้แสงธรรมชาติเข้าเพื่อลดการเปิดจำนวนของหลอดไฟ มีการล้างทำความสะอาดฟิลเตอร์แอร์เป็นประจำ มีการวางแผนการเดินทาง ทางเดียวกันไปด้วยกัน มีการตรวจเช็คสภาพรถทุกครั้งก่อนออกปฏิบัติงาน มีการนำกระดาษกลับมาใช้ใหม่ โดยใช้ให้ครบทั้งสองหน้า เลือกส่งงานเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์แทนการพิมพ์เป็น paper ส่งผลให้มีการใช้ทรัพยากรภายในสำนักงานส่วนใหญ่เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ร่วมกัน โดยได้จัดทำสรุปสถิติการใช้ทรัพยากรเป็นประจำทุกเดือน หมวดที่ 4 การจัดการของเสีย สำนักงานของเรามีการกำหนดจุดทิ้งขยะ และมีป้ายบ่งชี้ที่ชัดเจน ทั้งภายนอกและภายในอาคารสำนักงาน มีวิธีการจัดการขยะ โดยคัดแยกขยะแต่ละประเภทให้ถูกต้อง ก่อนไปสู่เส้นทางการกำจัดขยะ ดังนี้ ขยะทั่วไปจะถูกรวบรวมโดยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนา อำเภอวชิรบารมี จัดเก็บสัปดาห์ละ 1 ครั้ง ขยะย่อยสลายได้จะแบ่งเป็นเศษอาหารที่นำไปเป็นปุ๋ยหมักหรือเลี้ยงสัตว์ และขยะใบไม้ใบหญ้าที่นำไปทำโครงการปุ๋ยหมัก ขยะรีไซเคิลจะแบ่งเป็นประเภทที่ขายส่งให้กับผู้ประกอบการธุรกิจรีไซเคิล ร้านวงพาณิชย์ ขยะอันตรายจะถูกรวบรวมโดยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนา อำเภอวชิรบารมี ส่งต่อไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร นอกจากนั้นเรายังได้มีการนำลังไม้มิเตอร์มาจัดทำบอร์ดประชาสัมพันธ์ภายในสำนักงาน ในส่วนของการจัดการน้ำเสียนั้นได้ทำการติดตั้งถังดักไขมันไว้ในบริเวณพื้นที่จำนวน 1 จุด โดยจะทำหน้าที่กรองเศษอาหารและไขมันไว้ มีการจัดทำกิจกรรมน้ำทิ้งจากเครื่องปรับอากาศภายในสำนักงานรวมกัน แล้วมาพักไว้ในถังเก็บน้ำ สามารถนำมาใช้ในการซักล้างอุปกรณ์ทำความสะอาด หรือรดน้ำต้นไม้ ช่วยลดค่าน้ำประปาได้ หมวดที่ 5 สภาพแวดล้อมและความปลอดภัย สำนักงานของเรามีการบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศ และมีการล้างทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศประจำปีปีละ 2 ครั้ง มีการติดตั้งป้ายบ่งชี้กรุณาดับเครื่องยนต์ไว้บริเวณจุดจอดรถ มีการกำหนดจุดสูบบุหรี่ห่างจากตัวอาคารไม่น้อยกว่า 5 เมตร อีกทั้งมีป้ายบ่งชี้การห้ามสูบบุหรี่ในอาคารอย่างชัดเจน มีการตรวจวัดความเข้มของแสงภายในอาคารให้เป็นไปตามมาตรฐาน โดยเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยวิชาชีพเป็นประจำทุกปี มีการดำเนินกิจกรรม Big Cleaning Day ภายในสำนักงาน 2 ครั้งต่อปี มีการเพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในสำนักงาน มีมุมพักผ่อนหย่อนใจสำหรับผู้รับบริการ มีการติดตั้งตาข่ายกันนก เพื่อกันนกเข้ามาภายในสำนักงาน มีมาตรการควบคุมและคัดกรองโควิด-19 มีการกำหนดแผนฝึกอบรมซ้อมดับเพลิง และอพยพหนีไฟเป็นประจำทุกปี หมวดที่ 6 การจัดซื้อและจัดจ้าง มีการค้นหาสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก่อนซื้อสินค้าเพื่อนำมาใช้ในสำนักงาน มีการจัดทำทะเบียนรายชื่อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทุกๆไตรมาส เพื่อทบทวนวันหมดอายุ การรับรองสินค้าประเภทนั้นๆอย่างสม่ำเสมอ ทั้งนี้ได้มีการจัดทำหนังสือขอความร่วมมือไปยังร้านค้า เพื่อให้จัดหาสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมาจำหน่าย โดยเป้าหมายการจัดซื้อสินค้าจะต้องมียอดการซื้อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสะสม ไม่น้อยกว่า 40% ของปริมาณสินค้าทั้งหมด หรือของมูลค่าสินค้าทั้งหมด ยกตัวอย่างสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่ใช้ในสำนักงาน เช่น กระดาษ AA กระดาษชำระยี่ห้อ BJC ผงซักฟอกยี่ห้อโปรช้อย น้ำยาทำความสะอาดพื้น น้ำยาล้างจาน และน้ำยาล้างห้องน้ำของ 3M ในส่วนของการจัดจ้างนั้น การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาอำเภอวชิรบารมี มีการจัดทำสัญญาการจ้างแม่บ้านและรปภ. และมีการอบรมให้ความรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมแก่ผู้รับจ้าง แม่บ้าน รปภ.พร้อมทั้งมีการประเมินประสิทธิภาพของผู้รับจ้างทุกครั้งที่มีการจ้าง โดยต้องผ่านเกณฑ์ประเมินไม่น้อยกว่า 70% มีการจัดหาสถานที่จัดประชุมนอกสำนักงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยการสืบค้นจาก www.greenhotel.deqp.go.th ซึ่งในพื้นที่อำเภอวชิรบารมีและอำเภอสามง่าม ไม่มีโรงแรมที่ได้รับการรับรอง Green Hotel เราได้พิจารณาคัดเลือกสถานที่จัดประชุมและจัดทำหนังสือขอความร่วมมือไปยังมะพร้าวน้ำหอมรีสอร์ท และที่ว่าการอำเภอวชิรบารมี เนื่องจากมีระยะทางอยู่ไม่ไกลจากสำนักงาน และสะดวกต่อการเดินทาง ซึ่งอยู่ในเกณฑ์การพิจารณาคัดเลือกสถานที่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาอำเภอวชิรบารมี ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ